ครับพบกันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับ วันนี้ทำกับข้าวครับ ทอดหมู อันเป็นหมูเอออืม อะไรนะ ไอ้ ปึงซีเง็กหมูปึงซีเง็กนะยี่ห้อมันสูงอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนะ มันเป็น อ่าซี่โครง ซี่โครงอ่อนนะ ซี่โครงหมู แหนมซี่โครงหมูปึงซีเง็กยี่ห้อมัน จากคุณรัฐนะครับ คุณรัฐแฟนเพจเขาส่งมาให้ ยี่ห้อไม่ได้โฆษณายี่ห้อให้นะ มันชื่อยี่ห้อปึงซีเง็กจริงๆแหนมซี่โครงหมูจากคุณรัฐส่งมาให้ครับแฟนเพจ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ซี่โครงหมูกินข้าวกันนะ มีปลาร้าสับมีปลาส้มแล้วก็มีสตอด้วยนะครับวันนี้มีสตอมีสตอด้วย แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ครับมีปลาทอดด้วย พอละชิ้นสองชิ้นก็พอแล้ว จะได้กินเก็บไว้กินได้กินนานๆชีวิตทหารชายแดนครับ เรากินเพื่ออยู่ กินอะไรก็อิ่มเหมือนกันครับถึงอาหารจะดีหรูแค่ไหนก็กินได้แค่อิ่ม ถึงราคาจะแพงแค่ไหนก็กินได้แค่อิ่ม อาหารราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็กินได้แค่อิ่ม อาหารจานละยี่สิบบาทก็กินได้แค่อิ่ม เนี่ยทอดแหนมซี่โครงหมูครับ การที่คุณมีเงินเยอะๆนอนที่นอนนิ่มๆอยู่บ้านหลังใหญ่ๆไม่มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีความสุขนะครับ ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แบบพอเพียงแล้วมีความสุขดี ไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูกับข้าววันนี้ครับมาดูครับนี่ครับ แหนมซี่โครงหมูทอด นี่ครับ แล้วก็มีปลาส้มนะ ปลาส้มนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับปลาส้มแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ปลาร้าสับ และมีสตอด้วยครับ เดี๋ยวจะกิน ปลาร้าสับกับสตอนี่โอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งนานเกิน นึ่งไว้ ประมาณสองสามชั่วโมงไม่ร้อน ข้าวเหนียวไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ก็กินได้ นี่กล้องตัวเอง ข้าว ไปชิมแหนมซี่โครงกันครับ แหนมซี่โครงหมูทอด อร่อยมาก จำปลาครับ ต่อ นี่คือปอกสตอนะครับ ปอกนี่นะ เอามีดผ่าครึ่งผ่านี้ แล้วมันจะแกะกินง่ายครับ นี่ครับ มีดผ่าครึ่งแล้วมันจะแกะกินง่าย สุดยอดครับ แมงวันเยอะมันได้กลิ่นปลาร้าปลากลิ่นส้มกลิ่นเนี้ยมา มันใช้มือเดียวนะครับต้องขอโทษด้วยมันแกะยากนิดนึงใช้มือเดียว เดี๋ยวจะชิมปลาส้มนะครับ ปลาส้มปลาส้ม ร้อน ไม่ไม่ตั้งเขา ปลาส้ม
นั่งกินอยู่ผู้เดียวอยู่ กูทอดเสร็จก็ไม่มากินเนาะมาด้วย ลืมเอาแก้วน้ำเข้าไปมั้ง
แหนมซี่โครงหมู นี่
เขาเกาแล้วนี่ เขาเลี้ยงเลย
ยุงเยอะ
เออกินนะ ไม่เห็นนี่แหละ
แกะยากนิดหนึ่งมือเดียว ปลาแดกจ้ำสตอ
จูมาบ่
จะเป็นอย่างเดียว
หึ
บอก ลำบากนิดนึงใช้มือเดียว ถ้าเป็นลูกอ่อนๆนี่กินทั้งฝักเลยก็ได้นะครับถ้าลูกอ่อนมัน หรือมันแก่แล้ว กินเยอะไม่ดีอะ ฉี่เหม็นมาก ถ้าอยู่คนเดียวกินได้ โอ้ย นี่ครับ พักกล่องแป๊บหนึ่งแกะสตอ แกะเรียบร้อยแล้ว จะกินง่ายขึ้นนิดนึง ตามด้วยสตอ ทิ้งไว้เดี๋ยวแมวเดี๋ยวหมาก็มาเก็บกินเอง ไม่ได้ทิ้งขว้างนะ อืมตอนของพี่ด้วยนะ
เอา
อืม
นั่นบ่
เออเอารถ ตอนไม่ก็ได้ จับดีปะ ปลาแดกสตอ คำสุดท้ายได้ป่ะนะ อิ่มแล้ว
อ๋อรอสิบห้าพันสาม สิบห้าพันสามลำบูราไหมเนี่ย นั่นแหละ
อืมน้ำปู น้ำปูลา
ลำบูราเนี่ย
น้ำปูลาใส่น้ำปูลา
กัง
อ๋ออืม มันก็ดูอ่ะ
อ๋อแกงก็หลุดอยู่เนาะ
อืม คำหนึ่งคำหนึ่ง ครับ
รอสิบห้าพันสามอยู่นราธิวาส เออรอหนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งนราธิวาส
อืม
ค่ายแต่ละวอ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่มาติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับ ขอบคุณครับ